สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับครับมือนี้ครับเดินทางมาถึงวัดปูขุนนะครับ สิพา เอฟ ซี ครับมาตามตัวเลขแนวทางครับ เอฟ ซี ขอกันมาหลายนะครับจะได้ชุดเต็มของปู่ ครับงวดที่ผ่านมาแตกเก้าสองก็คือสุดเต็มนะครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี คอมเมนต์ขอกันมาหลายนะครับมือนี้ เอาไปฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะครับหา เอฟ ซี มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารเด้อครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่คุณพร้อมๆกัน พร้อมครับตัวเลขแนวทางชุดเต็มครับฝากตอน เอฟ ซี ทางช่อง
คุณเล่ามึง
ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบนมัสการครับปู่
การนมัส การนมัสการค่ะ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ มาเอาชุดเต็มครับปู่
อืม มามาตามชุดเต็มสิ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ขอหลายไหมคะปู
ชุดเต็มมันหลายมันหลายก็เอามันว่ามันแตกดีเนาะ
มาแตกเด้ปู่
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่ามันแตกเพิ่นเอาไปอันไปคัดออกเอง
เอาไปคัดเอาเด้อ
ครับงวดที่แล้วก็แตกเก้าสองชุดเต็มนี้แล้ว
มันมันมันแตกตัวกลมมันว่าผู้กลมให้ตัวกลม
แม่นค่ะตัวเน้น
ครับถือ
ถืออยู่
เลย
ตัวเน้นอยู่
แตก งวดนี้ปู่ก็สิเน้นให้คือเก่าล่ะเอฟ
เน้นคือเก่านั่นแต่ว่ามัน
ซี แตกคือเก่าแตกตัวปู่สิเน้นล่ะ
ลังเทียมันก็สิแตกตัวบ่เน้นตัวบ่หยังก็เบิ่งเอาใน พิจารณาเอานั่นละของเจ้าของมักตัวใดก็จัดเอา
ครับ ชุดเต็มของปู่ก็บ่ถือว่าหลายดอกครับ เอฟ ซี เฮาสามารถตัดได้ตัวที่เฮาบ่มักเนาะปู่
ซื้อหมดสุดตัวรวยเลยบ่บ่ต้องไปใช้สี่สิบสองตัวซื้ออย่างเดียวไปกลับเลย
แม่นปู่ ครับ
<laughs> มันแตกตลอดเด้
แตกตลอดบ่หลุดเนาะปู่
มันบ่หลุด
เอากลับมาเบิ่งนำกัน
เอาชุดเต็มไปเลย แมวก็นอนกลนกอกๆกันนี่ก็
อืมแมวนำโชค
ไปใช้ก็กลับมา
แมวนำโชคปู่ครับนอนอยู่นำปู่ตลอดบ่ทันได้คาบบ่ปู่งวดนี้
บ่มันบ่ทันถึงเวลามัน
เออ
เลาะจ่อๆคนคนสิลืมมัน
เออใกล้ๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวน้องแมวก็สิคาบ
ใกล้ๆ
น้องแมวนำโชค
ปูปล่อยเลขไปก่อนค่ะมัน ขาบตัวเดียวกับของปูก็จัดเต็มๆไปเลยจังซี่นะ
ครับจัดแบบหนักๆเลย
มันขาบน้ำก้นก็คือว่า ไปตัวเดียวกันเลย ชุดเต็ม สิบหก กุมภา กุมภาหกสิบหก
ให้ปู่เขียนให้ครับเอฟ
เลข
ซี จังจังขัง
เลขสำนักเด็กกระลุดหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับปู่
เขายากอยู่เลขมันเป็นจังไดมันว่าเขาพรรษาบ่
จักแล้วปู่บัดถ้าปู่คือเข้าอยู่ตลอด บ่ว่าเข้าบ่ว่าออก
จักแล้วมันอยู่กับมันอยู่กับผู้เก็บสูตรมันดอกที่
สิแม่นน่ะปู่
อยู่กับผู้จัดสูตร เห็นผู้อื่นก็บ่ค่อยเห็นเขาทีนี้ เอาทางนี้เขียนมันจัง มันบ่มีสีแล้วเว้ย ห้าสอง เบิ่งเอาได้ เอฟ ซี เด้อมักตัวใดจัดคัดตัวใดก็ผ่านเอา
ครับ
มันเลขหลายโต
แต่ว่าก็เข้าสู่งวด
สูตรมันมาจังสี่ที่ว่าปูบ่มี เอาตัวสองตัวบ่ได้เพราะว่ามันมามาเต็มสูตร ให้ เอฟ ซี ตัดเอาปู กลมให้แล้วก็บ่มักก็ตัดเอาเองก็ได้ตัดเอาเอง
แม่นครับ
ตัดเอาเองจัดเอง
หา หาบ่ถูกใจเนาะปู่
ถ้าบ่ถูกใจ คือว่าตั้งให้แล้ว
ครับปู่
ตัดเอา ถ้าลักตั้งนี่คือว่า มัก เลขลักนี่ มีแน่นอนคือต้องสมมติว่ามักลักหานี่มันมีอยู่ มันมีอยู่ซ้ำนี่ลำไปตัวอื่นก็เป็นไปบ่ได้แล้วคันออกจากหาตัวคุม คุมจัดให้
ครับปู่
อ่า โอ้ตัวนี้คือหน่อยจะนำบัดนี้
บ่น้อยดอกปู่ข้อมูลน่ะ นั่น นั่น
อ้าวได้อยู่เนาะ
ก็ได้ข้อมูลคือเก่า
เป็นเด็กเก็ตกับหัวจักเก็ตหรอกเนาะ
ครับ บ่มีผู้ใดคือดอกปู่ลายมือปู่ แล้วก็บ่คือไผ เป็นลายมือที่อมตะ
สองเก้า สองเก้าสองหก สองหก สองสาม อยากให้แจกคือห้าน้อยนะขันแจกคือห้าน้อยนี่โอ้ย เอฟ ซี จะสิด้วยครับ แจกขับกดมาขึ้นนี่
เข้าดีเนาะปู่ห้าร้อยปู่
เอาติดทั้งล่างทั้งบนแม่อันนั้นแม่มาขึ้นนี่
ครับ ผู้เป็น เอฟ ซี ช่องห้าน้อยปู่ก็สิมันอยู่นั่นล่ะ
อันนั้นแม่ไอ้ ก็ พิเศษไหม
ครับปู่
ติดตัวจอสำนีมันจะได้ถือว่ากับมันอยากให้เป็นเหล็กไงเด้เหล็กไงก็ภาวนาให้เหล็กไงเป็นคือกันอยู่เลย
เปลี่ยนคือเก่าล่ะปู่
ให้มันได้ดังๆนะ
เปลี่ยนคือเก่าล่ะปู่
ภาวนาให้เหล็กไงออก โป๊ะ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 คือกันกับ ห้าน้อยนะ สองเจ็ด เลขวิ่งให้กัน
ครับปู
สองตัวนี่จัดในหมดเด้อเลขสองตัวนี่เลขวิ่ง
เด็กวิ่งนี่ที่ปู
จัดหนักเลย
ครับ
เป็นคู่กันก็ได้แต่ว่ามัน ขันมันมากกว่ากับคู่กันเลยนะจอเลยนะ
อืมสามารถมานำกันได้เนาะปู
สามารถมานำกันได้เลขเลขสุดชุดนี้
ครับ
มันบ่เป็นบางบางสูตรมันก็บ่มานำกันแต่ว่ามันจับมันเขาในกลุ่มอยู่
ครับ
วิ่งเก่า เก้ากับห้า
เก้ากับห้า อ่าเป็นชุดเต็มอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าปูก็สิมีคู่เด่นคู่จอให้อยู่เด้อ คือเก่าคือเดิมเนาะปู
แม่น
เดี๋ยวปู่เขียนแล้วเอาเอาชุดเก่าให้เขาเจ้าเบิ่ง
รูดรถ
ชุดเก่าอยู่ในนี้
สุดเก่าบ่มีเด้ออยู่นำปู
บ่ในของหนูมีอยู่ปู่
กลมเน้นกลมเด่น อยากให้จัดหนักๆพุ่นละอ่ะสมมุติสม
ที่ที่ปู เด่นนี่แม่นบ่ปู
เด่นเน้นเลย
อยากให้จัดหนักๆติปู อืมครับ เอฟ ซี เบิ่งเด้อครับ
มันมีอยู่สี่คู่หมดนี่
ชุดเต็มนี่นะครับ เอฟซี
ชุดเต็ม
ที่แตกเก้าสองนะครับงวดที่ผ่านมา เป็นชุดเต็มก็จริงเนาะปูแต่ว่าปูก็เด่นให้จอให้คือเก่า
แม่นจ้ะ ติดศูนย์นี่มัน มันก็อย่าปล่อยมันถิ่มเนี่ยเพราะว่าเที่ยวก่อนศูนย์มันบ่มา มันก็บ่แน่ได้คือกัน
ครับ
ศูนย์ก็เป็นตัวเก่งอีกตัวหนึ่ง
อื
สุดของเขา
ม ครับปู
ศูนย์ก็น่าสิรูด เรียกรูดเอา
ครับ
เรียกว่าเก้ากับห้านี่รูดให้หมดรถเก้ากับห้า
อืม
ระวังฟังนี่
ครับปู
ยันแต่มัน เป็นเก้าห้าห้าเก้านี่ละรถ <laughs> อย่าอันเด้อคน
สรุปแล้วก็ เลขวิ่งสามารถกอดข้อกันมาได้เนาะปู
แม่น
อ่าฟังปูเว้าชัดเจนเด้อ เอฟ ซี เก้ากับห้าสามารถกอดคอกันได้
นะ
อ่ะ เตรียมแคปหน้าจอครับ เอฟ ซี อ่าอยู่ไสนอวันชุด อ่าเดี๋ยวสิหาอันนั้นให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ อ่านี่เด้ปู งวดที่ หนึ่งกุมภาเอาหามาให้เอฟซี
มันมีสามกลมงวดที่แล้วมันมีสามกลม
เอ่อเอาเอฟ ซี ให้เบิ่งเปรียบเทียบกันนำนะครับ
มันมีสามกลมอันนี้มันมีสี่มือนี้มีสี่
เพราะว่า ต้อง เพราะว่า เอฟ ซี สิถามหาตัวหลักฐานเก่าอีกนะครับอ่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ
สิว่า
ครับแคปหน้าจอครับ
สิว่าตาวิไลตัวติ
ครับ
บัดยามนี่นั่นคือบ่เห็นติบัด <laughs> มัน
ครับนี่ครับตัวเก้า
สิ
คือว่า
อ้างอิง
สิสิว่า
มีอยู่ติ
ครับ
ว่าเห็นเนี่ยปูหลังเลขออกคือเห็นน่ะนะปู
อืม
ครับหลักฐานเก้าอ้างอิงครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาครับเป็นชุดเต็มแต่เก้าสองนี่ครับ
ตาวิไลตาวิไลเอาไปเขียน
ทีเอฟ
ไอ้แก้มือแก้ลายมือว่าได้บ่
แกบ่ได้ครับแกบ่เป็นครับปูผมบอกเลยว่าลายมือปูเป็นลายมือที่อมตะบ่มีผู้ใดเลียนแบบใดแล้วก็บ่มีผู้ใดคือผมผมหัดเขียนแล้วปูก็บ่คือ ครับลายมือรุ่นบ้านเชียง รุ่นลายข้ามบ่ปู
ลายมือโบราณ
รุ่นโบราณแน่นอนอีหลีปู เอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางครับซ้ายมือสิเป็นชุดประจำวันที่หก
สิบหก
อ่าสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับนี่เป็นชุด งวดที่จะมานี่นะครับแตกอีกคือเก่าปูวานะครับอันนี้เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับนี่คือชุดเต็มเป็นที่มาของเก่าสองนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาหลาย
บอกเขาเจ้า คู่จอนั่นสี่คู่นั่นจอเออขีดให้แน่แต่ว่าติดเก่านี่เป็นตัวร่องหมดนั่นซุ่มเก่าอยู่หน้าน่ะขีดให้แน่ไปขีดใส่ให้แน่
โอ้ ให้ว่า
เรื่องขีด เก่าหมด
เฝ้าหาให้ได้เลยแม่นบ่ปู
เอาหาคันว่าอะไรตัวหนึ่งก็เอาตัวหนึ่งเลยในกลุ่มหมด
อ้าวฟังปูเอาชัดเจนนะครับ
จัดตัวได้ก็จัดให้นักๆเลยซุ่มกลม
โอ้หนักๆก็คือห้าเก้า
ค่ะ
ห้าศูนย์ เก้าสาม แล้วก็ติดเก้านี่เป็นตัวร่องเด้อครับ เอฟ ซี
ศูนย์ศูนย์เดินได้ศูนย์ก็เดินได้ตลอดคือกันได้ศูนย์นั่น
อ่า ศูนย์เจ็ดนะครับปูกระเด็นไปคือกันเอาครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับนี่คือชุดเต็มที่ เอฟ ซีคอมเมนต์ขอกันมาหลายนะครับ
สองเอาให้ไปคิดตัวเดียวคือสองศูนย์
ปูว่างวดนี้แตกล้านเปอร์เซ็นต์อีกแน่นอนคือเอาแม่นบ่ปู
แม่น
ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู
ว่าแน่มันอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างแหละตัวกลมกับประจักษ์แหละ
โอ้ครับ
อ๋อค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภกันนะคะ สาธุค่ะปู
สาธุครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางครับตัวเลขจากปู ครับเป็นที่เรียบร้อยแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันครับ นี่คือชุดเต็มของปูนะครับที่แตกเก่าสองงวดที่ผ่านมาครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ งวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ปูก็ว่ามาอีกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายนี้ให้พี่ทั้งช่องยุดีไม่แห้งไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ